มี FaceTime ส่งเมลให้ฉัน และแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดู
เดี๋ยวผมยังอยู่กับโทนี่นะฮะ อยู่ Galaxy Miner นะฮะ จอมขุดจักรวาลนะ จัดไปครับ โอ้โหสวย แจ่มเลย โอ้โห ดอกแรกน่ารักครับผม ของดีของดี เจอ black hole ไปทีนึงครับ เยี่ยมเลย แต่ว่า ไหลไหม เอ๊ะเมื่อกี้หินก้อนใหญ่ก้อนสุดแล้วมั้งเมื่อกี้เนี่ย ยังตึงๆอยู่นะผม <coughs> หลุมดำยังไม่มา โอ้โหมาทางหน้าเลย หลุมดำอยู่ไหน อืม เจอแต่เศษ อ้าว หลุมดำมา โอ้โห มึงมาแบบไม่มีอะไรออกมาเนี่ยนะ เกินไป เออ โอ้โห โอ้โห เหลืองเหลืองเลย โอ้โห เหลืองเหลือง โอ้โห เหลืองเหลือง อือหือ เบ็ดสามสิบนะครับ สามสิบนะครับ โดนเข้าไปนะผม โอ้โห หิน หินเหลืองมันแม่ง น่าจะแบบว่า ในดาวแม่งมีแต่ทองอะ โอเคครับผม เดี๋ยวดูดิ พวก สีทั่วไป เอออุ้ย พันห้า โอ้โห เยอะหมื่นห้าอีก แต่สีนี้เลยนะ สีทองนี่เลยนะ โอเคผมไม่ได้น่าเกลียดนะ สี่พันห้านะ ใช้ได้ ใช้ได้ อือหือ เอ้ย อันนี้ง่ายเว้ย อุ๊ย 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 เอาฟีเจอร์นะครับผม ได้คือเจ็ดอะ อะไรคือเจ็ด อะไรคือเจ็ด อืม อืม บอกแล้วเข้าโบนัสมาแล้วแค่สามสิบเจ็ดนะ แย่กว่าเมื่อกี้อีกนะ อ้าว เออ โอ้โห โอ้โห อุ๊ย อืม ไม่รู้คูณกันแบบไหนนะผม ดูดูแล้วงงๆนะ แต่ว่า อ่า เอาดีดไปอีก อ๋อ ข้างล่างนี่คือ ดาวเสาร์นี่คือตัวดีดนะ ใช่ไหม ดาวเสาร์ดีดเข้า black hole นะครับ ไอ้ดึง Vertex Tracker นี่คืออะไร กดไม่ได้นะ มั่วๆอยู่นะผม อ๋อ บอกเหลือแค่หนึ่ง เหลือแค่หนึ่ง แล้วคือมีแต่ตัวสิบห้าบาทนะ เนี่ยสิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทมาเนี่ยนะ ดีเกินดีเกิน โอ้ย อ่ะแล้วมันต้องยังไงมันถึงจะหยุดหยุด หรือว่าไม่มีวันหยุดครับหมุนไปเรื่อยเหรอเนี่ยเพิ่มมาอีกแยะ อืมเฮ้ยก้อนทอง ทองไม่มานะผมโอ้โห นิดเดียวเนี่ย นิดเดียวนะนิดเดียว อ่าตอนนี้เหลืออยู่ที่สอง เป็นไงไงต่อ เนี่ยแม่งสามอีกแยะ หรือมันเป็น combo combo black hole ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะผม คือแบบ จักรวาลไร้ขอบเขต น่ะ เออดีเว้ย ยาวๆผมวันนี้ยาวๆอะ นั่งรอไว้ผม อ่าได้อีก <coughs> ได้อีก มาไหม มาอีก อือหือ เอฟน่าจะหมดแล้วครั้งสุดท้าย ดูทรงแล้วนะผมโอเคครับผม คอมโบเยอะมากนะครับทั้งหกพันนะ อ๋อเฮ้ยอันนี้เรา ได้แล้วนี่หว่า อ่า พอแล้ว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 นี่กำไรมาบานเบอร์หมดนะครับ ไปคลิปหน้าต่อเลยดีกว่าครับผม ไป